อ่ะหนุ่มคนนี้ อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มครับที่ก็มีแฟนคลับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับคอยให้การสนับสนุนมาโดยตลอดสำหรับเซ้นต์ ศุภพงษ์ครับซึ่งวันเกิดที่ผ่านมาแฟนๆก็ได้จัดเซอร์ไพรส์ให้ยิ่งใหญ่เลยเจ้าตัวก็บอกว่าวันเกิดที่ผ่านมาก็ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวก็ไปทำบุญกันพี่ๆแฟนคลับทำเซอร์ไพรส์ขึ้นจอ แอล อี ดี ที่จีนครับแล้วก็ที่ไทยด้วยส่วนแฟนคลับที่จีนเนี่ยก็มีแต่งเพลงให้เราก็ตอบกลับโดยการแต่งเพลงไทยซึ่งก็เป็นซิงเกิลใหม่เลยแล้วก็มีท่อนแรปที่แต่งเอาเองด้วยซึ่งเราก็ดีใจมากครับที่เป็นเพลงที่เกิดจากความรักถามว่าซิงเกิลใหม่เนี่ยจริงๆก็มีทำอยู่แล้วแหละอาจจะเป็นแนวแดนซ์แต่ว่าถ้าเกิดแรปเนี่ยอีกต้องสักพักนึงแหละคือมีอย่างที่หลายอย่างที่อยากทำก็อยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
วันเกิดที่ผ่านมาจริงๆก็ ใช้ชีวิตกับครอบครัวก่อนเลยครับก็แบบไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีทางพี่ๆแฟนคลับอะไรเงี้ยผมก็ไปแอบถ่ายเหมือนกับว่าเป็นพี่ๆแฟนคลับลงลงเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไปจอจอแต่ละที่อะไรเงี้ยทั้งในในประเทศไทยเองแล้วในที่ประเทศจีนอะไรเงี้ยครับผมก็ไปตามถ่ายในประเทศไทยครับแล้วก็ทางทางที่จีนพี่แฟนคลับก็น่ารักมากแล้วก็มีแต่งเพลงให้ด้วยครับผมก็เลยเอาเพลงที่พี่ๆแฟนคลับแต่งให้เนี่ยนะครับมาแต่งเป็นเวอร์ชันไทยแล้วก็ร้องเป็นซิงเกิลใหม่ของผมเลยแล้วก็ เหมือนกับในเนื้อเพลงเนี่ยเขาเล่าเกี่ยวกับว่าความรักที่แบบพี่ๆหมิงเอ๋อมอบให้ผมก็เลยทำเป็นท่อนแรปที่แต่งเองแล้วเป็นความรักที่ผมอยากตอบแทนพี่ๆหมิงเอ๋อ ดีใจครับดีใจเพราะว่าจริงๆเหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นเพลงของคำว่าเราจริงๆครับของทั้งทั้งผมและพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมันเป็นเพลงที่เกิดจากความรักที่ทุกคนแต่งให้เพราะความรักเราก็อยากจะเอามันมาทำให้เป็นความรักที่เรามอบความรักกลับไปหาทุกคนปกติจะชอบแต่งแบบท่อนสั้นๆแบบนี้สักประมาณวันวันหนึ่งก็น่าจะแต่งได้แล้วแต่ผมจำได้ว่าผมแต่งนานมากผมแต่งอยู่ประมาณแบบว่าเจ็ดวันประมาณนั้นอาทิตย์หนึ่งเลยเพราะรู้สึกว่าเราจะแต่งยังไงให้มันทัดใจเราที่สุดในการที่จะแบบถ่ายทอดความรู้สึกของเราให้หาแฟนคลับทุกคนมันผมรู้สึกมันไม่มีคำพูดไหนที่มันแต่งมาเป็นคำพูดได้เพราะมันคือความรู้สึกล้วนๆที่ให้กับเขาไปครับจริงๆมีทำทำเนี่ยครับที่เป็นเพลงแนวแบบจะเป็นจะไม่แรปขนาดนั้นแต่จะเป็นแบบแดนแดนซ์อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบแรปจ๋าเลยน่าจะอีกสักพักนึงขอเก็บประสบการณ์ก่อนอะไรเงี้ยเราจะดูว่าเอ้ยเราชอบไหมเราอยากทำไหมเราอยากทำในแบบเนี้ยที่เป็นเต็มๆก็อาจจะทำหรือว่าอยากชอบให้มันแบบเนี้ยเข้าไปสอดแทรกตามแบบเพลงที่แต่งอย่างอย่างแบบใหม่ๆอย่างโชว์ล่าสุดที่แบบว่าของแฟนมีต วาย อาร์ ยู ผมก็ท่อนแรปอย่างผมเป็นคนแต่ง อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราชอบที่แต่งเป็นท่อนสั้นๆอย่างเงี้ยก่อนหรือจะเป็นอย่างนั้นดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ